งานแต่งงานที่เศร้าที่สุด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เพจ ฮันเตอร์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วิวาห์เศร้า ไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลังในวันแต่งงาน วันแต่งงานของฉัน ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ไม่เหลืออะไรแล้ว วันที่ ยี่สิบ มีนาคม เป็นวันแต่งงานของตัวเอง กำลังแต่งตัวเกือบจะเสร็จแล้ว มีคนขับรถไปบอกที่ร้านว่าบ้านที่จัดงานแต่งไฟไหม้ โทรหาใครก็ไม่ติดเพื่อนส่งรูปบ้านที่ไฟไหม้มาให้ดู ล้มทั้งยืน วันนี้ควรจะเป็นวันที่ครอบครัวมีความสุข แต่กลับเป็นวันที่กอดกันร้องไห้ มองดูบ้านที่ไฟไหม้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกข้อความตอบกลับไม่หมดจริงๆ อุทาหรณ์เหตุไฟไหม้บ้านเจ้าสาว เลขที่ สี่สี่สาม หมู่หนึ่ง ตำบลบัวขาว อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านช่างคม เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ ใช้เป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน ระหว่างนางสาวกุสุมา นุ้ย นาคทองอิน เจ้าสาว กับนายกะสมา บอม ราชามุสิกะ เจ้าบ่าว เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ ส่วนไฟไหม้เกิดจากใช้ไฟเยอะเกินขนาด เจ้าสาวต้องฝืนแต่งงานทั้งน้ำตา โดยย้ายไปจัดพิธีที่บ้านเจ้าบ่าวแทน ผมและทางครอบครัวขอขอบคุณที่มาร่วมแสดงความยินดี ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ครอบครัวผม ก็มีแต่รอยยิ้มปนน้ำตา ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao .com